ก็ต้องบอกว่า ครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่งของภาคเรียนที่2นะครับที่เราจะเข้ามานิเทศติดตามการดำเนินงานต่างๆของทางโรงเรียนบ้านยางน้ำกลัดใต้
ค่ะ ค่ะ
ตามหัวข้อที่ทาง กลุ่มนิเทศได้ส่งมาให้นะครับซึ่ง
ค่ะ
ก็ อยากจะต้องให้ น้องๆนะครับที่เป็นทางวิชาการแล้วก็หัวหน้างานต่างๆนะครับ เป็นผู้นำเสนอแทนตัวของผม
ได้
ชั่วคราว
ถึงวัตถุประสงค์ของการมานิเทศนะคะ การมานิเทศประจำภาคเรียนเนี่ย โดยเฉพาะในภาคเรียนที่2ปี 2568 เนี่ยมันคือเริ่มต้นปีงบประมาณ 69 นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นในการขับเคลื่อนน่ะมันคือประเด็นที่เกิดจากนโยบายของสพฐ.ก็ตามนะคะแล้วเขาถ่ายทอดมาที่สำนักงานเขตสำนักงานเขตก็กำหนดเป็นจุดเน้นนะคะเป็นจุดเน้นในการพัฒนาเขตให้สอดคล้องตามปีงบประมาณมันก็เลยจะเป็นประเด็นลงมาที่โรงเรียนว่าเอ๊ะสิ่งเหล่านี้โรงเรียนน่ะดำเนินการอย่างไร เพราะฉะนั้นพอดำเนินการอย่างไรเนี่ยเราไม่ได้บอกว่า ถ้าโรงเรียนไม่ได้ดำเนินการเนี่ยจะไม่ถูกต้องหรือจะอะไรเงี้ยดูธรรมชาติดูบริบทเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากให้คุยกันสบายๆว่าตอนนี้เราดำเนินการในแต่ละประเด็นเนี่ยอย่างไร
ก็คือการเตรียมความพร้อม ONET NT แล้วก็ RT นะคะก็ทางโรงเรียนนะคะก็จะมีโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์นะคะในการรองรับ เรื่องนี้ด้วยนะคะสำหรับปีการศึกษาเนี้ยค่ะเราก็ ประชุมกับคุณครูประจำวิชานะคะที่รับผิดชอบตรงนี้แล้วก็วิเคราะห์มาตรฐานตัวชี้วัดที่เด็กต่ำอะค่ะออกมาแล้วก็ จัดตารางติวนะคะก็จะมีในช่วงของการติวด้วย
มีการส่งเสริมในเรื่องของเกษตร การปลูกผักแบบประหยัดพื้นที่อะไรแบบนี้ครับ การปลูกเห็ดการเลี้ยงสัตว์ ก็เป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับเด็กๆด้วย แล้วก็ยังมีในเรื่องของ พระราชกรณียกิจต่างๆ ให้เด็กได้เรียนรู้ตามวันสำคัญแบบนี้ครับ
เราบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนสังคมด้วยไหมคะ
มีบางส่วนครับ อย่างเช่น ยกกรณีตัวอย่างของในหลวงอะไรแบบนี้
โอเค
การเรียนรู้คณิตศาสตร์นะคะของทางเราเนี่ยจะแบ่งการจัดการเรียนรู้เป็น3ระดับก็คือระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึงปีที่3เราจะเน้นเรื่องของการสร้างพื้นฐานค่ะให้เด็กนะคะให้คิดเลขเป็นโดยการจัดการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง3เนี่ยเราจะเน้นตามตัวชี้วัดตามสาระการเรียนรู้เลยนะคะแล้วก็จะเน้นของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3ในเรื่องของ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ NT ค่ะ
สิ่งแวดล้อมนะคะโรงเรียนเราก็ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรามีโครงการหนึ่งนะคะที่รองรับก็คือโครงการขยะ นะคะก็คือการนำ การรีไซเคิลก็คือเด็กชอบซื้อขนมซื้อน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ให้เด็กแยกนะคะแยกประเภทโดยเราจะมีถังขยะค่ะแยกเป็นตามสี
ก็จะแบ่งเป็นช่วงชั้นนะคะ ชั้นป .1 ถึงป .3 เนี่ยเราก็จะเน้นทักษะการฟัง การพูด การอ่าน และเขียนนะคะ ในสถานการณ์ง่ายๆนะคะ ประโยคที่ให้นักเรียนเรียนก็จะเป็นประโยคง่ายๆสั้นๆนะคะ แล้วก็เน้นการอ่านออกคำศัพท์ ก็จะมีวิธีการช่วยก็คือการสอนแบบโฟนิกช่วยให้นักเรียนอ่านได้อย่างถูกต้องมากขึ้นค่ะ
สร้างสื่อตอนนี้เราทำหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของชวนคุณครูภาษาอังกฤษมาเป็นนักติวข้อสอบทำไว้แล้วก็คือ ด้วยสไลด์ที่เรามีแล้วอะค่ะ มันมีเฉลยมี อธิบายด้วยว่าตัวชี้วัดอะไรมาตรฐานอะไร ประโยคนี้พูดว่าอะไร choice แต่ละข้อหมายถึงอะไรวิธีการตัด choice ก็เมื่อวานลองใช้เวลา2 นาทีเอง1คลิป
ค่ะสำหรับประเด็นถัดไปนะคะเรื่องสื่อเทคโนโลยีนะคะก็สำหรับโรงเรียนเรานะคะก็มีห้องคอมพิวเตอร์นะคะที่พร้อมนะคะมีเครื่องคอมพิวเตอร์พร้อมเพราะว่า หนึ่งนะคะก็ท่านผอ.เนี่ยแหละค่ะจะชอบสรรหามาให้โรงเรียนเติมเต็มเสมอ นะคะแล้วก็มีการจัดการเรียนการสอน
ทุกเนื้อหาแค่บางเนื้อหาที่เราสามารถคิดว่าเราทำได้ก็ทำสื่อมาครับเพราะตัวผมเองเนี่ย เคยแจ้งกับครูตลอดว่าอยากให้ทุกห้องเรียน มีทีวีเพื่อเชื่อมต่อครูสามารถหยิบแท็บเล็ตหยิบโน้ตบุ๊กเข้าไปเสียบเพื่อนำสื่อที่ตัวเองหามาหรือสื่อที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเนี่ยไปใช้ในการบูรณาการในการสอนเพิ่มเติมได้เลย
ค่ะ จากวิดีทัศน์แล้วนอกจากคลิปวิดีโอหรือเครื่องมือแล้วเขามีแบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียนด้วย นะก็เผื่อมันตรงกับที่เราออกแบบการเรียนรู้ไว้ก็หยิบมาใช้ได้ที่พูดถึงเรื่องราวท้องถิ่น วันนี้เด็กยางใต้อยากจะเรียนรู้เรื่อง กระดูกวาฬที่บ้านตะโนดน้อยอ่ะก็เข้าไปคลิกดูคลิปนั้นได้